เย้
สุดยอดมาก
มันดีมากๆ
เยี่ยมสุดๆ
คุณต้องมา
สวัสดีครับวุฒินะครับดูแลโครงการบ้านเดี่ยวอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีครับบอยครับเอ่อทำบ้านที่อุบลครับ
สวัสดีครับทิ้งครับทำรับเหมาอยู่ที่ภูเก็ตครับ
สวัสดีครับโยนะครับ ก็ธุรกิจที่บ้านทำโครงการที่เชียงใหม่ครับ ดูเรื่อง process ที่จะ คัดกรองจาก market research ที่มันดิบอะครับ เราควรที่จะมา คัดกรองยังไง จะได้มีข้อมูลที่เราใช้ได้จริงต่อ
ได้รู้การเลือกทำเลครับการเลือกที่ดิน ก็คือที่ที่ดีที่สุดก็คือที่ทำเลที่ขายได้
ครับผมก็คือคือผมตั้งใจมาเรียนเรื่องจัดสรร โดยเฉพาะก็ได้ความรู้จากเมื่อวานจากครูเอิงแล้วก็วันนี้ก็เรื่องของที่วิทยากรพูดเมื่อสักครู่ครับ
ครับสำหรับผมก็คือความรู้ที่ได้ก็คือการนำในการที่จะเป็นใน developer ในเรื่องของอสังหาเนี่ยเราได้รู้ sequence ที่ถูกต้องของของการตั้งแต่เริ่มต้นนะผมมองว่าตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลย
Connection ในหลักสูตรเราดีไหมครับ
ดีครับ
ดีมากเลยครับ
ดีได้รู้จักกันทุกคนเลย
ก็รู้จักตั้งแต่ คนที่เป็นผู้รับเหมา เจ้าของบ่อทรายเจ้าของโรงเหล็กเนี่ย
ก็เมื่อคืนก็รู้จักกับพี่ใหญ่เฮียใหญ่ร้อยเอ็ดไปกินข้าวด้วยกันก็เลยรู้จักกันมากขึ้น
รู้จักการที่คนออกออกแบบสถาปนิก
รู้จักคนที่ผู้รับเหมา คนทำคอนโดทำอพาร์ตเมนต์เลยครับ ใน segment ที่มันใกล้เคียงกันในวงการอสังหา
ขอมอบสามคำนี้ให้กับหลักสูตรนะครับสุดยอดมาก
มันดีมากๆ
เยี่ยมสุดๆ
คุณต้องมา
เย้